พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาพบท่านอีกเหมือนเดิมอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าสินค้ายังไม่หมดเป็นวันจันทร์เนาะนี่ใครคะวันจันทร์วรดาใส่เสื้อนี้นะคะ เป็นเสื้ออันนี้ตัวใหญ่หน่อยนะคะ เอ็กซ์ แอล เพราะว่าอ่าเสื้อตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะวรดาเอามาใส่เล่นสงกรานต์นะคะ เห็นไหมคะสีสียังสวยนะคะ แต่ปีนี้เราเราจะไม่ได้ทำตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีม่วงมีลายหอยนะคะวรดาขายไปแล้วมีเป็นลายหอยนะคะ แต่แต่อันนี้ทำแต่ปีที่แล้วก็เลยออกเป็นเหลืองๆนะคะ ถ้าลายนี้ท่านจะสั่งนะคะ เพราะไม่มีแล้วนะคะ แต่จะเป็นลายหอยที่วรดายกให้ท่านไปแล้วนะคะ ไม่มีแต่ลายนี้ไม่มี หากท่านจะทักว่าเอาลายกับวรดาไม่มีนะคะ เพราะอันนี้เป็นเสื้อเหลือตัวสุดท้าย เอ็กซ์ แอล เห็นไหมคะใหญ่มาก จริงๆเพราะวรดาใส่เสื้อแค่เบอร์ L เนาะแต่วรดาก็เลยเอามาใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าผ้าใส่เป็นปีเขายังอยู่ในสไตล์นี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะสวยค่ะ อันนี้ก็ลายหอยเหมือนกันแต่ว่าหอยที่ที่ปีนี้จะเป็นสีม่วงตรงกลางเนาะแต่อันนี้เป็นปีที่แล้ววรดาก็มาใส่ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย แล้วก็คลิปนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่เกรด A นะคะ ผ้านิ่มนะคะ แต่ผ้าตัวนี้วรดาเรียนให้ท่านเข้าใจเลยนะคะ ว่าเป็นผ้าของแม่กี่ทอฝากมานะคะ เป็นผ้าที่ความยาวคือสองเมตรพอดีนะคะ จะไม่ใช่สองเมตรห้าสิบ สองเมตรสามสิบนะคะ ความยาวคือสองเมตรนะคะสองเมตรสองเมตรนะคะสองเมตรอยู่ นิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ อยู่ประมาณสองเมตรหรือสองเมตรยี่สิบเท่านั้นนะคะ อันนี้แม่กี่ทอฝากมาแต่เป็นผ้าคามสวยงามมาก เกรด A นะคะ ผ้านิ่มแต่เราจะมาให้ท่านในราคาพิเศษนะคะผืนละห้าร้อยยี่สิบเนาะสินค้าตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ สินค้างามทุกผืนนะคะ แต่เป็นของแม่กี่ทอฝาก แต่ความยาวตัวนี้สองเมตรหรือสองเมตรยี่สิบเท่านั้นนะคะ บางทีที่วรดาเคยเอามาขายจะได้สองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบเห็นไหมคะตัวนี้จะอยู่แต่สวยค่ะ เป็นผ้าเกรด A เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเกรด A นะคะ หรือจะเอายังไงเนาะเพื่อแม่กี่ทออ่ะวรดาเพื่อช่วยเหลือแม่กี่ทอนะคะห้าร้อยบาทก็แล้วกันนะคะ จริงๆก็เวลาไม่ได้กำไรหรอกค่ะห้าร้อยบาทคือแม่กี่ทอให้มาอ่ะห้าร้อยบาทนะคะวรดาก็ขอตัดใจไม่เอากำไรแล้วกันนะคะ ช่วยมาขึ้นหน้าไลฟ์ให้แม่กี่ทอห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทผ้าผืนนี้เป็นผ้าเกรด A นะคะ เป็นผ้าสีตะโกสีครามนะคะ สีครามน้ำทะเลงามมากนะคะ จัดโปรเพียงห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้คือเป็นผ้ายาวสองเมตรหรือสองเมตรยี่สิบเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นของแม่กี่ทอฝากมาเนาะ เราก็จะมาให้ท่านไลฟ์ช่วยท่านนะคะ นี่สวย แต่สินค้านี้รับรองนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ งามนะคะ ความยาวของเขาคือสองเมตรหรือสองเมตรยี่สิบเท่านั้นนะคะ เราได้จะตอบชัดเจนเลยนะคะ แต่ละผืน ถ้าท่านเอาไปห่มไปตุ้มก็พอดีนะคะแต่ถ้าท่านตัดชุดแสกท่านก็ต้องเป็นคนระดับวรดานี้ได้นะคะแต่ถ้าสูงกว่าวรดาก็ต้องเอายาวกว่านี้นิดนึงนะคะแต่อันนี้ก็ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะนี่ค่ะอันนี้ลายจตุคามเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนนะคะสวยคามเกรด เอ แน่นอนเลยนะคะเกรด เอ เลยนะคะวรดาก็มายกให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยยี่สิบเนาะอ๋อห้าร้อยสี่ลืมขอโทษขอโทษพูดผิดห้าร้อยนะคะจัดโปรให้ท่านเพื่อช่วยเหลือแม่กีทอนะคะห้าร้อยบาทนะคะวันนี้เรายกให้ท่านเลยนะคะ ในเซตนี้นะคะในเซตนี้ในคลิปนี้เป็นแม่กี่ทอฝากมาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทผ้าตัวนี้จะเป็นสีครามน้ำทะเลนะคะสวยลายจตุคามนะคะนานแล้วนะคะลายนี้ที่วรดาไม่ได้มานะคะเรียกว่าลายจตุคามนะคะตรงนี้นะลายจตุคามนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะสวยค่ะลายงามลายจตุคามนี่ผ้านิ่มนะคะเคยขายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะลายจตุคามนี่งามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะจัดโปรให้ห้าร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผ้าตัวนี้สวยนะคะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็เหมือนกันนะคะสวยค่ะสวยงามเป็นผ้าสีตะกอยกช่อยกดอกนะคะอันนี้วรดาก็จัดโปรให้ท่านห้าร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยค่ะจัดโปรสุดๆนะคะเพื่อคืนกำไรให้คุณแม่ด้วยช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะท่านไปฝากไปต้อนได้นะคะไปฝากลูกหลานหรือไปฝากให้คนในครอบครัวได้เลยนะคะสีครามน้ำทะเลสวยงามมากนะคะเราจัดโปรให้นะคะเพื่อช่วยเหลือแม่กี่โทนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะสวยค่ะผ้านิ่มนะคะผ้านิ่มเลยนะคะตัวนี้เป็นเครือคามสวยยาวนะคะตัวนี้ผืนนี้ยาวนะคะยาวจะประมาณสองเมตรยี่สิบหรือสองเมตรนะคะบางผืนเท่านั้นแต่ยาวผืนนี้ยาวค่ะเพราะผ้าแต่ละผืนเราคัดมาเลยนะคะยาวค่ะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็สวยค่ะคามน้ำทะเลเหมือนกันนะคะคามน้ำทะเลเหมือนกันเรามาจัดโปรจัดโปรเพื่อช่วยนะคะช่วยแม่กี่โทนเห็นไหมดูขอบดูเชิงนะคะผ้าวรดาขอบเชิงจะสวยขอบเชิงวรดาจะละเอียดนะคะวรดาจะเลือกผ้าทุกผืนนะคะเอาไปแล้วให้ท่านได้ใช้แบบสบายใจไม่ใช่ต้องใช้แบบไม่พอใจนะคะสินค้าบางทีถ้าไม่สวยท่านเราก็จะไม่สบายใจนะคะ นี่ค่ะสวยจัดโปรไปเลยห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะนี่นะคะกว้างนะคะกว้างเท่ากันนะคะสีครามน้ำทะเลงามมากนะคะสวยนะคะสีครามน้ำทะเลสีครามน้ำทะเลนะคะตัวนี้ สีครามสวยสีตะโกนะคะสีตะโกนะคะ กว้างเหมือนเดิมนะคะแปดสิบนะคะกว้างแปดสิบนะคะเหมือนเดิมแต่ความยาวจะลดลงนิดนึงสองเมตรยี่สิบประมาณนี้นะคะอันนี้ของคุณแม่ กี่ทอท่านฝากมาไลฟ์นะคะวรดาก็มาขึ้นคลิปให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษคือวรดาไม่เอากำไรจากท่านเลยนะคะคือมาขึ้นคลิปให้ท่านเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะหายากถ้าวรดามาขึ้นไลฟ์เองก็จะเป็นผ้ามีขอบนะคะอีกคนละอย่างเนาะเพราะวรดาจะเลือกผ้าคนละแบบเพราะว่าบางทีเราเอาไปตัดชุดแสกด้วยหรือเอาไปตัดเสื้อขายด้วยเนาะเราต้องเอาที่มันยาวบางผืนไม่ยาวเราก็ตัดชุดแสกไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้มีสองผืนนะคะ มีขอบน้ำตาลนะคะ ท่านดูดีนะคะ แต่ละผืนแต่ละลายงามนะคะ เราจัดโปรไปเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ ลายน้ำตาล อันนี้มีสองผืนนะคะ สไลด์สามทีโทนนะคะ สวยแท้แน่นอนท่านดูเลยนะคะ ผ้าวรดางามนะคะ number ห้าวันนี้เราก็มาจัดโปรสุดๆให้ท่านเลยนะคะ เพียงห้าร้อยบาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ขอให้ท่านฟังเลยนะคะ เป็นสินค้าของแม่กีทอฝากมานะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะความยาวผ้าตัวนี้ได้แค่สองเมตรยี่สิบนะคะ หรือสองเมตร แต่ แต่ไม่ไม่ได้รวมยอยนะคะ อันนี้คือเนื้อผ้านะคะ แต่อื่นๆที่วรดาเอามายกไลฟ์บางทีก็สองเมตรห้าสิบหรือสองเมตรหกสิบเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็มายกให้ท่านดูชัดเจนเลยนะคะ วรดาเป็นคนชัดเจนนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยววรดาจะตัดชุดแสกมาขายอยู่นะคะ สวยนี่ อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววรดาก็จะเอามาตัดชุดแสกขายนะคะ ต่อมาก็มาอีกลายนี้นะคะ สวยแท้แน่นอน อ๋อเมื่อกี้ลายเอสนะคะ ขอโทษยกผิดอ่ะโอเค ตัวนี้มานะคะ คนละลายนะคะ คนละลายนี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะ อันนี้ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยววรดาจะยกให้ท่านเลยเนาะ number หกค่ะ สวยแต่ละผืนแต่ละลายงามนะคะ งามจริงๆ อันนี้เป็นคลิปของแม่กี่ทอฝากมานะคะ เราก็มายกให้ท่านเลยนะคะ จัดการให้ท่านเลยนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยนี่เนื้อผ้างามนะคะนี่ เนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อเนื้อผ้างามนะคะ เนื้อผ้าโอเค ใส่สบาย เนื้อผ้าก็ พอดีพอดีห่มนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ พอดีสบายนะคะ เป็นผ้าเนี่ย ผ้าเนื้อละเอียดนะคะ ผ้าเนื้อละเอียด เครือคามนะคะ คามทั้งทางพุ่งทางยืนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะคามทั้งทางพุ่งทางยืนเลยนะคะ นี่สวยค่ะ แต่ละลายสวยงามมากนะคะวรดาเอามาโชว์ให้ท่านเลยนะคะ สวยนะคะ แล้วเราจะมาตัวนี้อีกนะคะลายเอสนะคะ อันนี้ก็เป็นลายพิเศษเหมือนกันนะคะ ปกติขายไม่ได้หรอกค่ะราคานี้ แต่ตอนนี้เราก็จะมาจัดสรรให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพเนาะ วันนี้เราจัดให้ท่านสุดๆสุดๆนะคะ เห็นไหมคะ งามแท้แน่นอนนะคะ จัดโปรห้าร้อยบาทเนาะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number เจ็ดเนาะ number เจ็ดมีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลย number เจ็ดนะคะ เราก็จัดโปรสุดๆๆๆซุปเปอร์เลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้น เพื่อช่วยเหลือแม่กี่ทอนะคะ นี่สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าเรางามนะคะ สินค้าเราโอเค เอามายกไร เอามายก ขายนะคะ สวยค่ะ ท่านหาที่ไหนไม่ได้หรอกค่ะ ผ้าเกรดนี้ผืนละห้าร้อยแต่วรดาก็อยากช่วยเหลือแม่กี่ทอเนาะ เพราะคนเราทำมาค้าขายด้วยกันเนาะ แต่ถ้าจะให้วรดาซื้อมาไว้เยอะๆ บางครั้งวรดาก็ขายไม่ทันเนาะ เพราะว่าวรดาจะหมุนเวียนสินค้าภายในอาทิตย์อาทิตย์นะคะ เราจะได้สินค้าใหม่ใหม่ๆตลอด เราก็จะมีสินค้างามๆนะคะ ร้านวรดาไม่ใหญ่ไม่โตหรอกค่ะแต่ร้านวรดาก็มีคุณภาพนะคะเพราะวรดาเอาแต่สินค้าที่แบบว่าสวยแล้วก็คัดเกรดมาแล้วเนาะมาขายเราก็ขายให้ได้คุณภาพนะคะเราไม่ได้ขายแล้วแล้วแบบว่าเอาไปแล้วท่านไม่สบายใจที่จะใช้เนาะแล้วก็ขายสินค้าที่โอเคนะคะตัวนี้ก็มาอีกนะคะ S เหมือนกันนะคะแต่ว่า S ขอบเขียวนะคะตัวนี้เมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วขอบน้ำตาลเนาะนี่ค่ะ สวยวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยนะคะอันนี้เป็นสินค้าแม่กีทอฝากมาสินค้าของแม่กีทอโดยเฉพาะนะคะอันนี้ number แปดเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนวรดาไม่ได้กำไรหรอกค่ะในคลิปนี้แต่ช่วยช่วยแม่กีทอไปนะคะต้นทุนบางทีวรดาซื้อยังแพงกว่านี้เลยนะคะแต่ท่านก็อยากเอาเงินมาหมุนเวียนเนาะท่านก็ฝากมาท่านก็เอามาให้เราเนาะเราก็ช่วยกันนะคะเนาะห้าร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราโอเคสินค้าของเรางามค่ะ ตัดขึ้นมาก็สวยค่ะผ้าตัวนี้ มาอีกแล้วนะคะตัวนี้เป็น number เก้านะคะผืนสุดท้ายในคลิปนี้ ผืนสุดท้ายในคลิปนี้ใส่สบายเนื้อแน่น นี่ค่ะเดี๋ยววรดาเอาไปตัดเสื้อได้หนึ่งตัวก็งามมากนะคะอันนี้ number เก้าเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number เก้าค่ะวันนี้จัดโปรสุดๆ number เก้านะคะห้าร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะหากท่านใดอยากได้สินค้างามๆก็ทักทายกันเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ถึงท่านหน้าบ้านนะคะแล้วก็ ท่านให้ที่อยู่ให้ถูกนะคะให้ที่อยู่ให้ถูกเบอร์โทรให้ชัดเจนพนักงานจะโทรหาท่านเองนะคะถ้าท่านส่งสลิปให้วรดาแล้ววรดาจะส่งสินค้าให้ท่านดูเลยนะคะว่าท่านเอาผืนไหนแล้วก็ถ้าวรดาเปิดร้านวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะวันนี้มีมีบุคคลที่เราไม่รู้จักโทรหาวรดาบอกว่า โอนเงินให้แล้วพันแปดแต่ไม่ได้สินค้าวรดาเลยบอกว่าให้ท่านส่งสลิปมา ท่านก็อื้ออื้ออักอักบอกว่าไม่เห็นสลิปเอาไม่ได้ถ้าซื้อสินค้าต้องมีสลิปถ้าไม่มีสลิปก็หมายความไม่ได้ซื้อท่านก็พูดประมาณแบบอยากโมโหให้วรดาบอกว่าทำไมคุณพูดอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าท่านพูดใจเย็นๆให้พูดกันด้วยเหตุผลถ้าถ้าท่านซื้อกับวรดาวรดาก็จะส่งของให้ท่านทันทีแต่ท่านท่านซื้อวรดาอาจจะลืมหรือยังไงท่านส่งสลิปมาแล้วก็สิเรามีไลน์ก็มีไลน์แล้วคุณไม่อ่านเป็นไปไม่ได้ ทำไปทำมาไม่มีไลน์วรดาเลย ท่านโทรมาวรดาเลยเอาเบอร์มา add เป็นชื่อของท่านแต่ไม่มีไลน์ ก็เลยพูดแบบวรดาไม่ได้ยอมรับว่าเอาเพราะว่าวรดาไม่ได้เอาวรดาไม่ได้รับเงินโอน บอกว่าโอ๊ยขอโทษเป็นร้านอื่น ขอโทษมากๆวรดาไม่เป็นไรค่ะ ถ้าสำหรับร้านวรดาไม่มีค่ะที่ซื้อสินค้าไม่มีสลิปเพราะวรดาต้องมีสลิปทั้งหมด หรือหากไม่มีสลิปในไลฟ์ท่านก็ต้องโทรมาบอกวรดาเพราะวรดาจะดูจากตรงนั้นนะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่พูดก็คือเป็นวิทยาทานแล้วให้รู้ว่าคนบางคนจะมาโมมีให้เราไม่ได้เพราะว่าเราก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ถึงบางทีบางท่านบางครั้งเราจะอาจจะลืมส่งให้ท่านวันหนึ่งเราก็มีหลักฐานค่ะว่าเราถ่ายรูปให้ท่านดูแล้ว ท่านก็ดูแล้ว ท่านก็คอมเมนต์ไปแล้วว่าใช่ใช่ใช่เพราะวรดาจะเป็นคนชัดเจน แม้แต่ อี พี วรดาก็ชัดเจน แม้แต่ number ก็ชัดเจนเพียงชื่อมีนามสกุลอยู่แล้วนั่นคือชื่อของเรา ชื่อของเรานามสกุลเราก็คือชัดเจนแล้วเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ